อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเช้าวันที่ 2 ของ การมาทริปปฏิบัติธรรมดีท็อกซ์นะครับผม เรามีนัดกันประมาณ6โมงเช้าแต่นี่ผมตื่นสายนอนเพลินไปหน่อย7โมงนะครับ เขามีนัดกันที่ จุดนัดพบ เขาเรียกว่าศูนย์สวนล้างมั้งนะฮะ ไปดูซิว่า กิจกรรมแรกของวันนี้จะเป็นอะไร ไป ไม่ได้อ่านไลน์เป็นคนไลน์เองแท้
เขาบอกว่าให้ใส่ขาสั้นนะคะ
<laughs> อ้าวจริงเหรอ
นี่ไงคะมันต้องใช้
อ๋อไม่เป็นไร ของเก่า
โอ้ โอ้ย นี่หรอ มันมีแต่ดำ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 แล้วมันมีอย่างเงี้ยเป็นร้อย
หรือไม่มีถังไม่เป็นไร อันนี้คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ
มาให้
ตอนเช้าตื่นมาก็ยังไม่ต้อง แปรงฟันมาอม
หมอถามหมอพูด
น้ำมันมะพร้าวก่อนนะครับผมเพื่อที่ทำความสะอาด
ออก
5-10 นาที อมทิ้งไว้
อันนี้ประมาณ2 กิโลครึ่ง อันนี้
เช้าเนี้ยเลือดไม่ออกแต่ว่าอันนั้นเลือดออกเมื่อวาน แต่ว่าเช้าเนี้ยจะไม่มีเลือด ไม่มีเลือด เป็นไรหรอกกลับที่บ้าน
อยู่ที่นี่มา2 ปีกับ3 เดือน ได้ยังออกขนาดนี้ลูกคิดดูดิ ใช่ไหมแต่ว่าถังที่น่ากลัวเลยเนี่ยก็คือถังนี้ ของพระอาจารย์ก็ ที่เลือดเป็นรีบไหมคะ เป็นใช่ไหม
ได้แค่นั้นน่ะ เธออยาก ไปเก็บให้ดีๆ เข้าใจป่ะเอออยากเก็บไว้ให้ดีๆ เออแล้วเขาจะเป็นแม่ที่ดี
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ดูหนูเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรนะ ใช่มองไปยัง
ทุกครั้งก่อนที่พี่เชิญด้านในค่ะเดี๋ยวไม่เข้าใจทุกครั้งที่เราจะสวนล้างนะคะ เราต้องเปิดน้ำแร่อากาศที่อยู่ในสาย นี่คือตัวเปิดปิดนะคะ
ครับ
ด้านมาที่กว้างคือเปิดด้านข้างที่แคบคือปิดนะคะ เราเปิดน้ำทิ้งก่อนนะคะ ถ้าน้ำวิ่งออกแล้วเราก็ปิด นี่เป็นถ้วยน้ำมันนะคะ ใช้นิ้วจุ่มที่น้ำมันนะคะ
ครับ
ใช้นิ้วจุ่มที่น้ำมันทาที่ปลายสายเพื่อใช้ในการหล่อลื่นนะคะเราก็ให้เรานอนตะแคงซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่เราสะดวกนะคะ เราก็สวนสายเข้าไปที่ก้น ครั้งแรกเราใส่เข้าไปสักประมาณเซนครึ่งนะคะ แล้วก็เปิดล็อกน้ำตัวนี้ให้สุด หลังจากนั้นค่อยๆดันสายเข้าไปให้ได้ประมาณ 20 เซนนะคะ พอน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย สักพักมันจะทำให้เรารู้สึกปวดมวนท้องอยากถ่ายนะคะ ให้หายใจเข้าออกลึกๆ แล้วก็นอนนวดท้องทวนเข็มนาฬิกานะคะ คลึงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราไม่ไหว ถ้าเกิดช่วงที่เรายังพอไหวอยู่เนี่ยให้เราฝืนไว้ก่อนอั้นไว้ก่อนนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราได้แค่ครึ่งกระบอกแล้วเรารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆนะคะ เราก็ปิดล็อกน้ำเอาสายออกจากก้นวันนี้ถ่ายลงชักโครกกดทิ้งได้เลยนะคะ พอถ่ายเสร็จเราก็ต้องกลับมาถ่ายอีกครึ่งที่เหลือ ก็คือพยายามใช้น้ำให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำครั้งเดียวมาถึงประมาณนี้แล้วเราลุกถ่ายเราก็ไม่จำเป็นต้องทำต่อนะคะ หรือว่าถ้าเราไหวจริงๆเราสามารถทำหมดกระบอกเลยก็ได้นะคะ ถ้าครึ่งหนึ่งต้องสวนต่อ ถ้า ไม่ถึงครึ่งไม่ต้องทำนะคะ ห้องไม่ต้องล็อก มีปัญหาอะไรเรียกถามเจ้าหน้าที่ได้ตลอดนะคะ
ในห้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้เรา ถ่ายลงชักโครกไปก่อน เพราะว่าเป็นอาหารที่เราทานมานะครับ ยังไม่ได้เก็บ พิสูจน์ซาก <laughs> พร้อมครับ ลุย เรียบร้อยครับกับปฐมบทของการสวนทวารครั้งแรกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแช่เท้ากันต่อ นะครับ แช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพร แล้วก็เดี๋ยวมีพอกหน้า แล้วก็ดื่ม
น้ำมะตูมน้ำมะตูม
น้ำชา น้ำเป็นชามะตูมนะครับ
น้ำ ใช่ครับ
นี่นะครับ มีน้ำมะตูมให้ดื่ม
ลองดูครับปกติมันจะร้อนกว่านี้บางทีดับไฟแล้ว
อ๋
อันนี้จะพอดีพอดี
อ โอเค
ครับ
ข้างในก็จะมีเกลือใช่ไหมฮะ
ใช่มีเกลือ
มีเกลือแล้วก็เป็นน้ำสมุนไพร
ครับผม ก็พวกใบมะกรูด ขมิ้นแล้วก็ ตะไคร้ตะไคร้สามอย่าง
เครื่องต้มยำนี่แหละ
ใช่ถูกต้องครับ
<laughs> พอกหน้าด้วยสมุนไพรที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็แช่เท้า แล้วก็เอาผ้า มา ประคบร้อนที่หัวเข่า ตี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 ให้เขาเรียกว่าเลือดลมมันไหลเวียนได้สะดวกนะครับผมตาม หลักสูตรขั้นตอนนะครับ
เดี๋ยวขวดเปล่าก็ค่อยมาตอนนี้ ต้องกินดูหลังจากนี้ครึ่งชั่วโมงนะอย่าเพิ่งดื่มน้ำ
หลังจากที่
ไม่เด็กมากเลยอ่ะ
แช่เท้าเสร็จแล้วก็
มาก
นะครับ9 โมงมาดื่ม
เหลือน้อย
สมุนไพรนะฮะตัวที่มาดื่มวันแรกนะครับอีก1แก้วนะครับ อัปเดตครับวันที่2นะฮะเมื่อวานอาจารย์121นะฮะ วันนี้
กินเร็วๆอย่าเดี๋ยวมัน
118.45 วันเดียวนะครับนี่แค่วันเดียว
ครับวันเดียว นะครับ
ต้องบอกว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ยมันเป็นเขาเรียก รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
บางคนลงแล้วก็ขึ้นนะ
บางคนลงแล้วก็ขึ้นอย่าไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักเราโฟกัสในเรื่องของการคลีนร่างกายสุขภาพนะครับผมเดี๋ยวลองเช็คดูน้ำหนักของผมเท่าไหร่เอ่ย
นั่นมันดีเลย
1 กิโล 81.5 เมื่อวาน 82
ก็ผ่านไปแล้ว
อันนี้ผ่านมาแล้วนะฮะวันที่1นะครับตอนนี้เราอยู่ใน
ค่ะวันที่หนึ่งแล้วก็นี่คือวันที่สอง
วันที่ 2นะครับ9 โมงดื่มน้ำสมุนไพรดื่มเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแล้วก็รอบต่อไปก็เที่ยงจ้ะ
เดี๋ยวผมกลับมาอีกทีนึงตอนเที่ยง ดื่มน้ำสมุนไพร
แล้วก็บ่ายสอง
บ่าย 2ดื่มน้ำเอนไซม์ซอง
ค่ะ
4 โมงเย็นดื่มน้ำซุป5 โมงครึ่งสมุนไพร3 เม็ด
สามเม็ดยาสามเม็ดแล้วก็
เหมือนเมื่อวานนี้นะฮะ 6 โมง
6 โมงน้ำมัน
ดื่มน้ำมันธัญญะนะครับผม ส่วนน้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปอะไรบ้างครับ
น้ำซุปมันจะมีซุปเห็ดหอมแล้วก็ซุปฟักทองเราจะสลับกัน เห็ดหอมวันนี้ เพราะว่าเขายังไม่ได้นั่นเลยเริ่มใหม่
เด็กนักเรียนครับเข้าคิวไปทานมื้อเที่ยงกันครับ <laughs> สมุนไพรอีก1แก้วตอนเที่ยงครับ นอนทั้งวันเลยอะ นอนได้นอนดีแล้วก็ไม่หิวด้วย หลับปุ๋ย ดีจัง
ต้องคนแล้วกินเลยมันจะได้กินง่ายๆ
แล้วปล่อยไว้นะ น้ำอุ่นนะ
ได้เวลาอีกหนึ่งมื้อครับเอนไซม์บ่ายสอง เอนไซม์บ่ายสองมา
ยากมากเหรอ
ค่ะ
ขมไหม
ไม่ขม มันเหมือนนมโอวัลตินผสมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำแค่นี้เลยใช่ไหมครับ
สามารถเติมน้ำได้นะ
อันนี้อร่อยเลย อันนี้อร่อยเลยคล้ายๆ โอนติน แต่ก็จะมีความกลิ่นแบบ ยาไทยๆอีกนิดนึงนะครับ
เมื่อกี้พี่ท็อปบอกอร่อยต้องลองครับ
อร่อยครับอร่อยครับอันนี้กินง่ายครับ
อืม อร่อย
แล้วยิ่งน้ำอันนี้
นี่คือ
ล้างคอยิ่งอร่อยน้ำมะขามเนี่ย
โอ้ใช่นี่น้ำมะขามป้อมนะครับผมสมุนไพรปลอดภัยล้วนๆเลย ชื่นใจ
อร่อย
อร่อยครับ
เรียงแถวกันไป รับอาหารว่างจากโรงอาหารนะครับ นักเรียนไปรับมื้อนี้เป็นน้ำซุปนะครับ อ้าวจริงเหรอจำผิดเหรอ เห็นเขาบอกว่าน้ำมีซุปเห็ดหอมให้วันนี้สงสัยจะคนละกรุ๊ปแน่เลยเอาไปลุ้นกัน ว่า จะไปกินอะไรกันอีกหนึ่งมื้อนะครับ เนี่ยมีจิ๊บมาเนี่ยแต่ไม่รู้จะเอาออกไปไหน <laughs> มีสแตนบายมาจอดไว้ให้เราเผื่อจะใช้ไปไหน
ถึงทะเลเลยใช่ไหมฮะ เป็นหาดป่ะพี่ส้มเป็นหาด
เดินผ่านต้นมะม่วงมา <laughs> อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
กินไม่ได้
เห็นแล้วกินไม่ได้
มีมะยมด้วยครับมะยมก็มี
หนึ่งขนุนสองมะม่วง
นี่มะยมสามลูก
สามมะยมด้วยโอ้โห
น่าสงสารนะนี่วันที่2เองมองแต่ของกินแล้วอะ
พรุ่งนี้นะคะ
ต้องรอดูแม่ครัวอีกทีหนึ่ง
ทานละอิ่มค่ะ
เอาละครับซุปเห็ดหอม เป็นมื้อที่ทุกคนรอคอยนะครับ
เอาชิมก่อนไหมลูก
เกินไปเดี๋ยวตอนกินน้ำมันมันจะอืด
ตอนนี้ 4 โมงเย็น นะครับก็เป็นเวลาของซุป เห็ดหอม ก็น้ำซุป ที่เป็นต้มจืดเห็ดหอมเลยอะ รสชาติดี แต่ก็ อย่าให้หนักไปกว่าถ้วยครึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการ เติมน้ำมันแล้วนะฮะมื้อแรกของ การมาทำดีท็อกนะครับเป็นน้ำมัน สูตรของทางธัญญะ ที่จะให้ ไปขับ ของเสียในร่างกายนะครับ นะฮะเดี๋ยวจากน้ำซุปแล้วเดี๋ยวจะเป็นแคปซูล3เม็ดเหมือนของเมื่อวานนี้นะครับแล้วตอนเย็น 6 โมงเย็น ก็น่าจะเป็น น้ำมันมะกอก นะครับ
อร่อย
รสชาติเป็นไงครับอาจารย์
ใช้ได้ครับคือน้ำซุปเห็ดหอมเลย แล้วก็เหยาะพริกไทยนิดนึง มันร้อนๆหน่อย
ดีงามครับ
ดีงามเลยครับ จริงๆเรากินอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็ดีแล้วเนาะ
<laughs> ชื่นใจ
เป็นมื้อที่วิเศษสุดเลยตั้งแต่เรามาถึง
อร่อย
ซุปเห็ดหอมเกือบจะเห็ดหม้อท้องแม่รุ่นเจอเห็ดหอมอร่อยวันนี้
อืม
<laughs>
อร่อยจริง
อร่อยมากครับ
พี่ส้มได้ใส่พริกไทยไหมคะ น้องมันต้องใส่พริกไทย
อัปเดตหน่อยครับ เพราะว่า วันนี้มีความ คล่องในการขับถ่ายหลายรอบมากนะครับ ก็คือน่าจะ ขับถ่ายในสิ่งที่กินมา จาก ข้างนอกออกน่าจะเกือบหมดแล้วล่ะ วันนี้ประมาณ4รอบ5รอบแล้วนะครับ จูนกี่รอบแล้วนะ
โอ้เยอะ
หลายรอบเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมียาตัวนี้กินตอน5โมงเย็น นะครับ เป็นแคปซูลตัวเดียวกับเมื่อวานนี้ แล้วอีกครึ่งชั่วโมงครับ5โมงครึ่งเขาจะให้ไปเติมน้ำมันแล้วครับ ก็คือไปทานน้ำมันมะกอก แล้วก็เตรียมถังส่วนตัวมาไว้ในห้อง ถังส่วนตัวนี้ก็คือ ถ้าเราถ่ายหลังจากกินน้ำมันเนี่ย เราต้องเก็บใส่ถังแล้วนะฮะ เพื่อที่ตอนเช้าตรู่เนี่ยตื่นขึ้นมา หรือเราจะถ่ายทั้งคืนเนี่ยต้องใส่ถังเอาไว้เลย เพื่อเตรียมส่งการบ้านให้แม่กอกนะครับ แล้วตอนเช้าจะมีการสวนล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอา ข้างในที่อยู่ตามร่างกายเราที่มันซ่อนอยู่เนี่ยออกมาให้หมดนะครับ คือต้องบอกว่า วันนี้ถ่ายบ่อยมาก 6-7 รอบแล้ว คือกำลังจะออกมาใส่กางเกงปุ๊บอุ๊ยมาอีกแล้ว <laughs> ก็ลงไปนั่ง โอ้ยเดี๋ยวออกมา นี่ก็ต้องระแวงอยู่ว่าวันนี้จะได้สวดมนต์ไหม ถ้าไม่ได้สวดมนต์ก็คือคงจะต้อง สวดอยู่ที่ห้อง อาจจะไม่ได้ไปที่ลานสวดมนต์ของเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวสิ่งที่เรากำลังจะไปทำต่อจากนี้คือ จะไปทานน้ำมันแล้วนะ เป็นมื้อแรกที่ทานน้ำมันนะครับผมเขาบอกว่าทานน้ำมันเนี่ย แล้วเราจะ ต้องมีถังส่วนตัวเอาไว้ในห้อง เพื่อที่จะ เก็บ การบ้าน ไปส่งแม่กอบของทุกวันละต่อจากนี้ แล้วเราจะรู้แล้วว่าสิ่งที่ตกค้างอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วเขาจะดูรู้เลยนะว่าไอ้ตรงเนี้ย มันออกมาจากส่วนไหน มันเป็นอะไร พฤติกรรมเรากินอะไร เพื่อนๆลองคิดดูง่ายๆว่าเราเนี่ย ทานอาหารวันละประมาณ 3 มื้อ ของทุกวันนะ มื้อหนักๆอัดเข้าไปเป็นกิโลอย่างเงี้ย เราถ่าย วันละกี่รอบ หรือถ่ายกี่วัน1รอบดีกว่า เอางี้ บางคนผู้หญิงบางคน5รอบ เอ้ยไม่ใช่ คือ5วันถ่ายครั้งหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งไม่ถ่ายเลย แต่กิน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 ไป เขาถามว่ามันเอาไปไว้ไหน แล้วคุณอยู่มาอายุ40กว่าเนี่ย คุณกินมากี่หมื่นมื้อแล้ว แล้วคุณถ่ายไปกี่หมื่นครั้ง เอางี้ดีกว่า เพราะฉะนั้น คำถามคือ ไอ้พวกสิ่งปฏิกูลที่มันเน่า มันหมักหมมอยู่ในร่างกายเนี่ย มันไปเก็บอยู่ตรงไหน แล้วมันสร้าง เอฟเฟกต์อะไรให้กับร่างกายเรา ถึงให้เกิดโรคต่างๆ เดี๋ยวเราไปกินน้ำมันกันครับ ไป มาแล้วครับ นี่ฮะ คือวิธีการยังไงครับ
อาจารย์กินอันนี้200
200นะคือจะ
ค่ะ เขย่าหรือไม่เขย่าก็ได้แล้วแต่เราชอบ
เริ่มต้นจากอันนี้
ค่ะ
แล้วนี่คืออะไรฮะ
อันนั้นคือหลังจากเรากินน้ำมันแล้วก็เอาอมไว้กันเลี่ยนอะไรประมาณนั้น
นี่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะแต่จะไม่กลืนจะไม่เคี้ยวกากลงนะเอากินแต่น้ำ
ชอบชอบ
โอเคอาจารย์ทานยังครับ
ยังครับรอพี่ท็อปครับพี่ท็อปประเดิมกัน
เอา จริงๆแล้วมันอย่างไรดีกว่ากันคนชอบทานแบบเขย่าหรือไม่เขย่า
ส่วนมากก็เขย่า
เขย่านะโอเค
เขย่านิดนึง
พี่ท็อปต้องเขย่าให้เข้ากัน ไม่งั้นมันจะรู้สึกเหมือนกินน้ำมันก่อน
ไม่เป็นไรลองวันพรุ่งนี้ก็เขย่าให้เท่าเข้ากัน
เก่งมาก
เก่งค่ะมาถึงกินเลย
โห
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยม
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยม
โอเคค่ะ
โอเค อันนี้ของผมครับพี่แก้ว
อ่า
อันนี้ค่ะได้เลยหยิบได้เลยแต่200นี่ไม่ต้องเอาอันนี้เยอะเดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวจานกินไม่หมดจานกินนี้ได้เลย
อ่า
อมมะขามเลยค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็
เอาเยอะๆเลยนะ
เอาเยอะๆได้เลยค่ะ
มันเลี่ยนแต่มันมีความเปรี้ยว อร่อย อยู่ใต้ล่าง แต่มันอะ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะกินอันใหญ่
อยากกินยังไง
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนถ้ากินได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ250ให้กินนะคะ กินอันเล็กไปก่อน
อันนี้ได้แค่อมเหรอครับ
ค่ะอมเอา
มะขามเปียกจิ้มเกลือครับ ดูดิ ได้แค่อมอะ กลืนกันไม่ได้
อมกินแต่น้ำกินไม่ได้นะคะ ส้มก็ได้มาหันหลังมาเดี๋ยวจะลงทุบให้มา
โอ้โห
ต้องยืนนะ
อาจารย์ก็รวดเดียว
ถ้านั่งกินไม่หมด
อร่อย
กินไม่หมด
ถ้าน้ำมันมันไม่ลงเราก็จะทุบให้
อันนี้
เป็นไงบ้าง
ค่ะ มันจะรู้สึกโล่งๆเจ็บ
มันจุกอยู่ตรงคอเนี่ยเพราะมันเป็นน้ำมัน
ใช่น้ำมันมันจะไม่ลงเราจะทุบให้มันลง
อันนี้ค่อยๆดูดน้ำมันใช่ไหมครับ
ครับ
ส้มเนี่ยเขามีไว้ให้ ก็เคี้ยวๆแล้วก็
อร่อยออก
คายกาก
อร่อยไหมคะ
เปรี้ยว
อ้ายมะขามก็เปรี้ยวมาก
นี่ไปนี่เลยครับ
โอเคครับ
อร่อยอร่อย
ค่ะกินได้โอเคเดี๋ยวถ้าว่า
อร่อยกว่าไอ้เมื่อกลางวันอีก
จะเพิ่มเป็น250ก็คือว่า
กลางวันมันอะไรนะนมอ่ะ
อร่อย
เอาละฮะ
เฮ้ยเขย่าเขย่า
ไม่เป็นไรเขาชอบแบบไม่เขย่าก็ได้
พูดเองนะ
เดี๋ยว
ก็บอกว่าให้เขย่าก่อน
คุณแอนฮะคุณแอน
ต้องเขย่าแล้วพูดทีเดียวได้เลย
เดี๋ยวปิดฝาให้ดีก่อนเดี๋ยวค่อยเขย่าเดี๋ยวมัน
มันต้องเขย่าครับมันต้องเขย่า
CEO จากอันนี้นะฮะอันนี้ซูชินะครับผมอันนี้ซูชิ
คือข้างบนมันเหมือนน้ำมันมันคือน้ำมันเลยครับมันต้องเขย่ามันต้องเขย่า
ใช่ถ้าเขย่าเข้ากันก็โอเค
ก็บอกเลยค่ะ
ใช่ครับน่าจะเสื้อช็อตอยู่
ทีนี้กินได้สบาย
อืม
ดีขึ้น
กินไปอย่าหยุดอย่าหยุดทีเดียว
อร่อยเลย
ใช่
พยายามจะหยุด
ให้หมด
ถ้าหยุดอย่าหยุด
อะมันแบบดอกเดียวแบบพี่อะ
กินครั้งเดียวมันจะแบบอึกทีเดียวเลย
คำโต
ไปเลยครับกลืนเลยบึ๊บบ๊อบบึ๊บบึ๊บไปเลยนั่นแหละมันจะง่ายหน่อย
บึ๊บเลยนะคะ แบบน้องส้มมากินไปแล้วนะโอเค
เอ้ยปรบมือครับผมสุดยอด
เอ้ยโอเค
โอเคอยู่เนาะ
โอเคเลยอุ้ยเปรี้ยวอร่อย
ห้ามกลืนนะห้ามกลืนหน้ากากอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเผลอ
เปรี้ยวอร่อย คายใส่เช็ดชูไว้ ไม่หรอกคุณ
เขียนชื่อไว้เรียบร้อยถังใครถังมันนะครับ
ได้แล้วค่ะ
และในส่วนที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะฮะตรงนี้ที่บอกว่าเป็นเรือน สวนล้างก็คือสวนทวารล้างลำไส้นี่คือแยกข้างบนเป็นผู้หญิงข้างล่างเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับโซนข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็น เหมือนกับว่ากุฏิพระ คือที่พักสงฆ์เพราะว่าเขาจะแยกนะครับระหว่างสงฆ์กับฆราวาสคนละที่กันคนละฝั่งกันเลย ตรงนี้ต้องบอกว่า อนุโมทนาบุญด้วยสำหรับที่นี่ทำให้พระภิกษุสงฆ์ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่มีอาการหรืออยากจะมา reset มาดีท็อกก็ธัญญะเขาทำให้พระภิกษุสงฆ์ฟรีครับผมนี่ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุครับ ไป ได้ถังแล้วกลับดีกว่า อย่างที่บอกว่าวันนี้คงจะไม่กล้าไปนั่งสวดมนต์ที่ลานสวดมนต์เดิมละเพราะว่ากลัวมันจะปูดปี๊ดมาแล้วจะหาที่เข้าไม่ทันคงจะต้องสวดในห้องแล้วก็ถังได้มาแล้ว แม่กอบบอกว่าอีก4ชั่วโมงนะฮะหลังจากดื่มน้ำมันแล้วถ้าถ่ายหลังจากนี้4ชั่วโมงให้เก็บไว้ในนี้ละพรุ่งนี้ส่งกันบ้านเพราะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับในวันที่3ของทริปปฏิบัติธรรมดีท็อกซ์บ๊ายบายครับ